สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทาง S A Studio พามาบุกตะลุยงาน VIV Asia สองพันยี่สิบห้า จะพาไปชมบูธสุดอลังการและเทคโนโลยีที่ทันสมัยกับการเลี้ยงสัตว์ พวกอาหารสัตว์นะครับ ไปชมกันเลยครับ โซนหนึ่ง มีบูธอาหารสัตว์เยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วรับรองว่าสัตว์ของคุณน่ะจะมีสุขภาพแข็งแรงแน่นอนครับ มาดูโซนสองกันนะครับ ที่นี่มีเทคโนโลยีการเลี้ยงสัตว์นี่คืออนาคตของวงการปศุสัตว์กันเลยทีเดียว ไปดูกันนะครับว่ามีความน่าสนใจยังไง มาต่อกันที่บูธด้านสุขภาพสัตว์นะครับ มีทั้งวัคซีน และยารักษาโรค ไปจนถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่ทำให้สัตว์ของคุณมีสุขภาพที่แข็งแรงและสมบูรณ์ครับ มาถึงโซนแปรรูปอาหารกันครับ ที่นี่มีบูธที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นพวกการแปรรูปอาหารสัตว์ทั้งผลิตภัณฑ์นมต่างๆ ไปชมกันนะครับ บูธนี้มีความน่าสนใจมากครับ เขาออกแบบได้สวยเลยทีเดียว มีการแขวนทัศน์ขนาดใหญ่ แล้วก็ใช้ไฟ lighting ส่องสว่าง แล้วก็มีจอขนาดใหญ่ด้วย เผื่อว่าใครเอาไว้เป็นไอเดียในการทำบูธนะครับ บูธนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เขาทำเป็นบูธสองชั้น แถมยังมีไฮไลท์หน้าบูธด้วย ซึ่งเป็นจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ ลงถึงพื้นเลยทีเดียว
นอกจากความสวยงามของบูธแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สาม บูธที่เราสร้างในงานนี้กันครับ เริ่มกันที่บูธแรก บูธโปรเทนซาจากประเทศอียิปต์ ผู้ผลิตหัวเชื้อเกรดอาหารที่มีไนโตรเจนเข้มข้น ได้จากเนื้อเยื่อที่กินได้ของสัตว์ปีก เนื้อวัว และแหล่งอาหารทะเล นวัตกรรมนี้ช่วยเพิ่มคุณภาพให้กับอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
Hello everybody, this is a V I V Asia. Please uh, introduce your company. Uh, this is a Protensa.
So it's uh, Muhammad Abdul Karim from Egypt. I'm the C E O of Protenza, uh, Egypt for Animal Protein. We are an experienced company for uh, producing the animal protein since two thousand ten, and we are uh, coming here for the second time in V I V Asia, and we had a lot of pleasure to deal with your company in uh, producing this booth. It was our pleasure. Everything was professional. Thank you very much for your effort. Thank you very much for your prices. Everything was amazing. I highly recommend your company for anyone. Um, the booth uh, meets our requirements. S A S meets our requirements. They do all things in a very professional way. Everything was easy. Connection was easy. Transferring money was easy. Uh, we feel, we believe that S S, uh, S A S is one of the best, uh, companies for, uh, exhibition, uh, performing you can deal with. Thank you very much.
Okay, thank you.
ถัดมาเป็นบูธเจฟูจากประเทศจีน ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาอาหารสัตว์ที่ปราศจากยาปฏิชีวนะ ช่วยให้สัตว์เจริญเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ และปลอดภัย การใช้สารสกัดจากพืชแทนยาปฏิชีวนะ ถือเป็นแนวทางที่ตอบโจทย์ทั้งเกษตรกร และผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพ เรื่องโภชนาการสัตว์แบบปลอดภัยครับ และสุดท้ายบูธ เค โปร จากประเทศเยอรมัน ผู้นำด้านโปรตีน ไขมัน น้ำมัน และส่วนผสมพิเศษจากสัตว์และพืช ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ อาหารสัตว์น้ำ ปุ๋ยอินทรีย์ เชื้อเพลิง ชีวภาพ ช่วยให้ผลิตอาหารสัตว์มีคุณภาพสูงขึ้น และยังคงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือ สาม บูธที่เราสร้างขึ้นในงานนี้ครับ ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่ยังเป็นพื้นที่สำคัญในการนำเสนอสินค้า และนวัตกรรมระดับโลกอีกด้วย และถ้าคุณกำลังมองหาผู้ช่วยออกแบบ และติดตั้งบูธแสดงสินค้า ติดต่อเราได้เลยนะครับ
และนี่คือบรรยากาศของงาน VIV Asia สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองทองธานี มีความรู้และเทคโนโลยีที่หลากหลายสำหรับวงการปศุสัตว์ ในคลิปครั้งต่อไปมีงานอะไรที่น่าสนใจอีก คอยติดตามกันนะครับ